ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนลง mod เกม Ghost Recon Breakpoint นะครับ mod วันนี้ที่จะมาสอนลงก็เป็นไฟฉายติดปืน M4 นะครับลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ รูปร่าง ของมันก็จะเป็นแบบนี้ คือ mod เนี้ย ไฟฉายมันจะโผล่ขึ้นมาเฉพาะปืน M4 เท่านั้น ถ้าเป็นปืนอย่างอื่นมันจะไม่ปรากฏขึ้นมานะครับ ก็ เดี๋ยว ก่อนอื่นสำหรับมือใหม่นะครับที่ว่า จะลง mod เนี่ย มันจะต้องโหลดโปรแกรมตัวนี้แล้วก็ติดตั้งก่อนไม่งั้นถ้าไม่ติดตั้ง เราก็จะไม่สามารถใช้เครื่องมือตัวนี้ได้ เพราะว่า บางคนคอมเมนต์มาถามผมว่าทำไม เครื่องมือลง mod คือโหลดมาแล้วทำไมมันไม่ติดเพราะว่าเราไม่ได้ ติดตั้งโปรแกรมตัวนี้ อย่างที่สอง ก็มีคนถามมาว่า ของผมลง mod ไปแล้วทำไม ลงไปแล้วแล้วเวลาลง mod ตัวอื่นเกมมันเด้งเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ ไฟล์ตัวนี้ครับ ไฟล์ mod ตัวเนี้ย ไฟล์ตัวเนี้ยถ้าเราใส่นะเวลาเราลง mod เนี่ย เกมของเรามันจะไม่ค้างแล้วมันจะไม่เด้งออก ก็เดี๋ยวเรา มาเริ่มเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นนะครับเมื่อเราโหลดเมื่อเราติดตั้งโปรแกรมตัวนี้เสร็จแล้ว นะครับ แล้วโหลด ตัวเครื่องมือนี้แล้วลักษณะตัวเครื่องมือมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยครับถ้าเราคลิกตัวนี้ขึ้นมา จากนั้นสำหรับมือใหม่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายให้มือใหม่ฟังก่อน จากนั้นให้มาที่รูปเฟือง Setting เนี่ยครับ มาที่ ไฟล์ เสร็จแล้วให้มาติ๊กถูกออกเปลี่ยนเลข1ให้เป็นเลข0แล้วกดโอเค เสร็จแล้วมาตัวนี้ครับ มาตัวนี้นะครับ เนี่ยครับคลิกเข้าไป ให้เลือกคำว่า GRB แล้วกดเปิด หลายๆคลิปผมพูดผิดไปครับว่าเป็น RGB GRB ครับตัวนี้ครับ เสร็จแล้วก็กดเปิด จากนั้น ให้เรามาทำการแกะไฟล์นะครับ ก็คือไฟล์ที่เราจะแกะ สำหรับมือใหม่นะครับขออนุญาตอธิบายให้มือใหม่ฟังก่อนนะครับ ก็คือ มาตัวนี้ครับ กดคลิกขวากด unpack เสร็จแล้วให้มาตัวนี้กดคลิกขวากด unpack แล้วก็มาที่ตัวนี้กดคลิกขวากด unpack เมื่อเรากด unpack ทั้ง3ตัวแล้วมันก็จะอยู่ ไฟล์ของเราเนี่ยมันก็จะขึ้นมาบริเวณนี้ส่วนในไดรฟ์ C มันก็จะอยู่ตรงนี้ มันก็คือตัวเดียวกันนะครับ ในโปรแกรมตัวนี้กับ ในไฟล์เกมของเราเนี่ยครับ เนี่ยมันก็ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ เนี่ยในลักษณะแบบนี้ จากนั้นเมื่อเราแกะไฟล์เสร็จแล้ว ไอ้ตัวเนี้ย เราต้องโหลดมาเสร็จ มันก็คือตัวนี้ ถ้าไม่โหลดผมบอกทุกคลิปเลยว่าถ้าเราไม่โหลด เวลาเราลง mod เนี่ย เกมของเราอ่ะมันจะเด้ง ทันที นี่ครับ เรา Copy มันมาครับไฟล์2ตัวนี้ Copy มันมา Copy มันเสร็จ ให้มาวางตรงนี้เลยครับ ให้นำไฟล์มาวางไว้ตรงนี้เนี่ยครับนำมาวางไว้เลยของผมวางไว้เรียบร้อยแล้ว ทุกวันนี้เวลาลง mod อะไร เกมมันก็จะไม่เด้งมันก็จะไม่ค้าง เมื่อเราทำพวกนี้เสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาลง mod เลยครับ mod ตัวนี้ครับ ไฟล์มันมีอยู่ไฟล์เดียว คือไฟล์หลัก ก็คือตัวนี้ครับ ให้เราทำการแตกไฟล์ เนี่ยแตกไฟล์มาครับ ก็คือตัวนี้ นี่ครับ มันก็จะมีอยู่2ไฟล์ นี่ครับ อันแรกเลยครับ มันจะเขียนบอกตรงตัวอยู่แล้วครับ Data PC เนี่ยตรงนี้ครับ นำ ก๊อปมันมาครับ Copy มันมา Copy มันมาเสร็จเปิดหน้านี้นะครับ แล้วก็เปิดหน้านี้ แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ครับ แล้วกดวาง ของผม ทำเสร็จไว้เรียบร้อยนะครับ ส่วนไฟล์ที่2ก็คือตัวนี้ คือไฟล์ตัวนี้ เราต้องมาที่โปรแกรมก่อน มาที่โปรแกรมตัวนี้ นี่ครับ เปิดเข้ามาหน้านี้นะครับ แล้วก็เปิดมาหน้านี้ เดี๋ยวขออนุญาตครับ เมื่อกี้กดไว้ไปหน่อย คือก่อนจะเข้ามาหน้านี้เราต้องมาทำการแกะไฟล์ตัวนี้ก่อน ก็คือตัวเลขหนึ่งเนี่ย กด unpack เมื่อกด unpack เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะปรากฏข้างในก็คือตัวนี้ นี่ครับถ้าในไดรฟ์ C มันก็จะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับกดเข้ามา เนี่ยครับ เนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ เสร็จแล้ว Copy มันมา แล้วก็กดวาง เสร็จแล้ว เมื่อกี้ผมขออภัยด้วยนะเมื่อกี้ทำไวไปหน่อยจริงๆก่อนนั้นเนี่ยไอ้ไฟล์ตัวเนี้ย นี่ครับไฟล์ตัวเนี้ย ก่อนหน้านี้เราก๊อปไปแล้วใช่ไหมครับก๊อปวาง ก๊อปวางตัว ก๊อปวางตัวนี้ไปแล้วใช่ไหมครับเราก๊อปวางไปเสร็จ ตรงหน้าโปรแกรม เราต้อง repack มันก่อน repack ตัวนี้ก่อน repack เสร็จแล้วไอ้ไฟล์ตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ย เราเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมครับ เข้ามาตรงนี้เสร็จ มาตรงนี้ หลังจากที่เราแกะไฟล์เสร็จแล้วใช่ไหมครับ กดวาง วางเสร็จ มาที่ตัวนี้ กด repack กด repack จนกว่ามันจะประมวลผลเสร็จ เมื่อมันประมวลผลเสร็จ ถ้าในกรณีเนี่ย เวลาที่ว่าเรากำลัง repack อยู่นะ มันยังขึ้นอย่างเนี้ยอยู่เนี่ย อย่าเพิ่งไปทำอะไรมันนะอย่าเพิ่งไปทำอะไรมัน จนกว่าให้การประมวลผลของมันเนี่ยจะเป็นแบบนี้ ถ้ามันยังขึ้นแบบนี้อยู่เนี่ย อย่าเพิ่งไปทำอะไรมัน แต่แล้วตรงนี้เรา repack เสร็จให้เราออกมาข้างนอกตรงนี้ มา repack ตรงนี้อีกทีหนึ่ง จากนั้น ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมกันครับ ว่า ลักษณะ ไฟฉายที่ว่าเราลงหมดมามันจะเป็นยังไง นี่ครับลักษณะไฟฉายมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นตัวนี้เลย ถ้าเรากด G เข้าไปเนี่ยไปดูรูปตัวปืนนะ มันจะไม่ขึ้น เพราะว่า มันเหมือนเป็นแบบ หมอดที่ว่า เขาทำขึ้นมา แต่ถ้ามาดูตรงเนี้ยมันจะขึ้นนี่ครับเป็นไฟฉายสีดำๆเนี่ย คือไฟฉายเนี่ยมันใช้ได้เฉพาะปืน M4A1 เท่านั้นเนี่ยปืนตัวเนี้ย ถ้าเป็นปืนตัวอื่นเนี่ย เป็นปืนตัวอื่นมันจะไม่ขึ้นเนี่ยแบบปืนตัวเนี้ยมันก็จะไม่ขึ้น เห็นไหมครับมันจะไม่ขึ้น มันได้เฉพาะพวก M4A1 อย่าง MK18 เนี่ยก็ไม่ขึ้น ขึ้นเฉพาะ M4A1 เนี่ยครับก็จะเป็นแบบนี้ ก็คลิปนี้ สำหรับ ใครที่มีปัญหาเรื่อง mod ยังไงก็สามารถคอมเมนต์สอบถามผมได้นะครับ ก็เดี๋ยว คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะลง mod ไฟฉาย ติดปืนเหมือน M4A1 ของ HK416 ให้ครับ ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ